ข้าชื่อสุนทรนะ เอ็งชื่ออะไรเหรอ จะว่าอะไรไหม ถ้าข้าอยากรู้จักเอ็งให้มากกว่านี้
ฉันชื่อสำลีจ้ะ
ช่วยไปเอาน้ำมันพราย จากศพนางสำลีให้ข้าที ข้ามีสิ่งนี้มาแลก ท่านต้องพอใจเป็นแน่ เมื่อเห็นรูปร่างผิวพรรณของหญิงสาว หมอผีดำไม่สามารถต้านทานกิเลสกามของตนได้ ถึงแม้ว่าสภาพศพของเธอจะไม่น่าดูก็ตาม แต่ในใจนึกเสียดายความสวยของสำลีเป็นอย่างมาก ฤดูหนาว ลมโชยพัดผ่านต้นไม้ใบหญ้า ปลิวไสวลอยตามลม บรรยากาศอันแสนจะเย็นสบายสงบ ทำให้สำลี หญิงสาววัยแรกรุ่น รู้สึกเหงาและว้าเหว่ยิ่งนัก เธอเป็นสาวชาวดอย ทางภาคเหนือ ที่มีใบหน้าจิ้มลิ้ม ผิวพรรณขาวนวลผุดผ่อง ทำให้ใครเห็นก็ต้องอิจฉาในความเพียบพร้อมของเธอ แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่สำลีไม่มีมาตลอดก็คือ การขาดความรักความอบอุ่นในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังเด็ก หรือไม่มีพี่น้องเพื่อนสนิทที่จะคอยพูดคุยปรึกษากัน เธออาศัยอยู่กับแม่ที่ติดเหล้างอมแงม ไม่ทำงานทำการ จนสำลีไม่มีเงิน และโอกาสในการเรียนหนังสือเหมือนกับคนอื่น มีแค่งานรับจ้างทั่วไปในหมู่บ้านเท่านั้น สำลีรับจ้างทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้าน โดยมีลุงเรืองและป้ารองเป็นเจ้าของร้าน เธอทำงานปกติเฉกเช่นทุกวัน แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น คือมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเธอไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน แอบจ้องเธอไม่ละสายตา สำลีพอจะรู้ได้บ้างว่าหนุ่มคนนี้ชักจะสนใจในตัวของเธอเข้าให้แล้ว เมื่อเธอนำก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟชายหนุ่มได้เอ่ยปากขึ้นมาว่า ข้าชื่อสุนทรนะ เอ็งชื่ออะไรเหรอ จะว่าอะไรไหม ถ้าข้าอยากรู้จักเอ็งให้มากกว่านี้ ชายหนุ่มซักถามพร้อมกับพูดคุย เชื้อเชิญไปในทางที่จะจีบสำลี
ฉันชื่อสำลีจ้ะ
เธอไม่พูดอะไรต่อ และมีท่าทีเหนียมอาย หลบสายตาสุนทร แล้วไปทำงานต่อ สุนทรได้แต่ยิ้มมุมปาก แล้วมองตามสำลีด้วยสายตาที่ลุ่มหลง ขณะที่สำลีกำลังวุ่นอยู่กับการเก็บร้าน สุนทรกินเสร็จได้ลุกจากเก้าอี้ แล้วเดินมาหาสำลีอีกครั้ง ข้าเห็นว่า เองเนี่ยใกล้จะเลิกงานแล้ว เดี๋ยวข้าไปรอที่ศาลาท้ายหมู่บ้านนะ สำลียิ้มให้แล้วพยักหน้าไม่ปฏิเสธชายหนุ่มเลยสักนิด เมื่อเธอเดินกลับก็พบว่าสุนทรอยู่ตรงนั้นจริงๆ ทั้งคู่นั่งสนทนากันจนค่ำมืด สุนทรจึงอาสาขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งเธอที่บ้าน หลังจากวันนั้นทั้งสองคนก็สนิทสนมกัน และตกลงคบหากัน ลงเอยด้วยการอยู่กินฉันผัวเมีย ไม่นานนักเรื่องเศร้าก็ได้เกิดขึ้นกับสำลี เพราะแม่ของเธอเสียชีวิตลง ด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี ที่เธอมีสุนทรคอยอยู่เคียงข้าง ในยามทุกข์ใจ เวลาผ่านไป สุนทรเริ่มรู้จักเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ที่ชอบชวนกันออกไปตัดไม้ในป่า พอตกเย็นก็นั่งกงเหล้ากันที่ร้านไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องจนดึกดื่น เมื่อสำลีตามไป ก็พบว่าในวงเหล้านั้นมีหญิงสาวนั่งเคียงกายกอดจูบสุนทร เขาติดกายติดใจหญิงคนใหม่เข้าให้แล้วสำลีแอบไปดูจนแน่ใจแล้วว่าสุนทรกับสาวเจ้าแอบหลับนอนด้วยกัน จนทั้งคู่มีปากเสียงและสุนทรได้ทำร้ายร่างกายสำลีมากขึ้น จนเธอได้รับความบอบช้ำ ทั้งกายและใจอย่างแสนสาหัส มีเพียงเพื่อนชายของสุนทรคนหนึ่ง ชื่อไอ้ด้วงที่มันแอบชอบสำลีเมียของเพื่อนเข้าให้ ไอ้ด้วงถือจังหวะที่ทั้งคู่มีความระหองระแหงกันเข้าหาและทำดีกับสำลีจนเธอเริ่มหวั่นไหว สุนทรจับสังเกตเห็นความผิดปกติ ที่ไอ้ด้วงมาหาเขาที่บ้านบ่อยๆแต่กลับชอบเข้าไปพูดคุยกับสำลีมากกว่าตนเองด้วยซ้ำสุดท้ายสุนทรจับได้ว่าด้วงและสำลีแอบมีอะไรกันตอนเขาไม่อยู่ด้วยความบันดาลโทสะสุนทรจับตัวสำลีเข้ามาควักลูกตาของเธอออกอย่างเลือดเย็นจนสำลีสิ้นใจตายไปกับมือของเขา แต่เรื่องยังไม่จบด้วยความแค้นที่มากล้นสุนทรนำศพของสำลีไปฝังไว้ที่ใต้ต้นเครือสาวหลง แล้วใช้เครือนั้นทับถมศพของเธอไปทั่วร่าง ทำให้เธอดูเหมือนยังมีชีวิตจิตใจอยู่ อุบายที่คิดจะแก้แค้นไอ้ด้วงและสำลีเริ่มบังเกิดสุนทรนึกขึ้นได้ว่า ต้องไปหาอาจารย์ดำหมอผีต่างหมู่บ้าน เพื่อไปขอให้แก ทำน้ำมันพรายจากศพของสำลี
อ้าวไม่เจอกันนานนะไอ้ทอน ทอมาหาข้าถึงที่นี่
มีเรื่องอะไรวะ ช่วยไปเอาน้ำมันพราย จากศพนางสำลีให้ข้าที ข้ามีสิ่งนี้มาแลก ท่านต้องพอใจเป็นแน่ พูดจบสุนทรหยิบกะโหลกเสือที่หายากออกมา จนอาจารย์ดำถึงขั้นตาลุกวาว แต่ก็ไม่วายจะเอ่ยถามกลับด้วยความสงสัย
เดี๋ยวนะ นางสำลีมาเป็นเมียเองหรือว่า
ฉันฆ่ามันตายกับมือเองแหละอาจารย์ นางตัวดีนะมันเล่นชู้กับไอ้ด้วง เพื่อนเกลอของข้าแท้ๆชายชู้หญิงโฉดอย่างพวกมันต้องได้รับกรรม สุนทรเล่าความอัปยศอดสูให้อาจารย์ดำฟัง แต่ไม่คิดจะเล่าเรื่องของตนที่ทำกับสำลีไว้ก่อนหน้านี้เลยทำให้อาจารย์ดำเชื่อสนิทใจและตกปากรับคำเพราะอยากได้กะโหลกเสือมาบูชาเช่นกัน สุนทรนำทางอาจารย์ดำมาที่หลุมศพของสำลี เมื่อเห็นรูปร่างผิวพรรณของหญิงสาว หมอผีดำไม่สามารถต้านทานกิเลสกามของตนได้ ถึงแม้ว่าสภาพศพของเธอจะไม่น่าดูก็ตาม แต่ในใจนึกเสียดายความสวยของสำลีเป็นอย่างมาก แกจึงใช้ความเล่ห์บอกให้สุนทรไปรอบนบ้าน แล้วอ้างว่าต้องการมีสมาธิในการทำพิธี ด้วยความที่หื่นกระหายมานานของหมอผีดำ เขากระทำชำเรากับศพของสำลีจนเสร็จกิจ แล้วจัดทำพิธีรนน้ำมันพลายจากศพเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อติดใจกับความสวยของสำลีแกจึงปลุกวิญญาณหญิงสาวขึ้นมา หวังจะนำมาสะกดเป็นเมีย เรื่องนี้สุนทรไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขากำลังทำเรื่องชั่วช้าไว้กับสำลีอย่างไม่น่าให้อภัย วิญญาณของสำลีโผล่ขึ้นมาจากหลุม แล้วมีความต้องการหลับนอนกับผู้ชายด้วยเสน่ห์ของเครือสาวหลง เธอมองอาจารย์ดำด้วยสายตาเคลิ้มหวานแล้วผลักตัวของเขานอนล้มลง กอดจูบลูบคลำ จบลงด้วยการนอนกับคนเป็นครั้งแรก อาจารย์ดำกลายเป็นชู้กับผีไปโดยปริยาย แต่ถึงอย่างไรเขาต้องรักษาคำพูดโดยการให้น้ำมันพลายแก่สุนทรไป สุนทรไม่รีรอทำทีเป็นชวนด้วงมาดื่มสุราที่บ้านด้วงมองซ้ายมองขวาเล่นเอ่ยถามกับสุนทรว่า วันนี้เมียเองไม่อยู่ที่บ้านเหรอวะ อ๋อนางสำลีมันออกไปทำงานน่ะเดี๋ยวก็คงกลับ แต่ข้าต้องไปตัดไม้หลายวันว่ะ ในช่วงที่ข้าไม่อยู่อ่ะข้าฝากเองแวะมาดูมันหน่อยกันละกัน ด้วงรับคำไม่ปฏิเสธสุนทรแม้แต่น้อย ขณะนั้นเองที่สุนทรแอบสาดน้ำมันพรายเข้าไปที่แขน โดยด้วงไม่รู้ตัวเลยสักนิด ตกเย็น ด้วงส่างเมาก็พบว่าสำลีนั่งเช็ดตัวให้อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว วิญญาณของสำลีก็ไม่รู้ตัวว่าตนเองได้ตายไปแล้วเช่นกัน ทั้งคู่หยอกล้อต่อกระซิกกันอย่างมีความสุข ด้วงใช้โอกาสที่สุนทรไม่อยู่หลายวันเป็นชู้คู่นอนของสำลีอยู่ไม่ขาดสำลีเองก็เป็นคนมากๆในกามมากกว่าที่เคย ทั้งคู่สุขสมกันจนอาจารย์ดำเริ่มทนไม่ไหว เพราะปล่อยให้ผีรัก ไปเป็นเมียไอ้ด้วงได้หลายวันแล้ว หมอผีร่ายคาถาอาคมเรียกวิญญาณสำลีจนเธอแสบหูทุรนทุราย จนต้องหนีด้วงออกมาที่บ้านหมอผีโดยสุนทรที่คอยเฝ้าดูก็พบเห็นการกระทำผิดแปลกของอาจารย์ดำกับสำลี
กูทนเห็นมึงสองคนพอดรักกันไม่ได้แล้ว มึงต้องเป็นเมียของกูคนเดียวถึงจะถูก สองคนนั้นน่ะมันไม่เหมาะกับมึงหรอกนางสำลี
สำลี ผีเคราะห์ร้ายเริ่มรู้ตัวว่าตนได้ตายไปด้วยน้ำมือผัว อีกทั้งยังถูกอาจารย์ดำฉวยโอกาสกับร่างกายตนเองอีก เธอเริ่มมีพลังแค้นเฮี้ยนขึ้นมาทันทีส่วนสุนทรโผล่ปรากฏตัวออกมาด้วยความโกรธ หน่อยแน่ ไอ้หมอผี ทำทีว่าจะช่วยกู ดันมาเป็นชู้กับผีเสียอีก พวกมึงอย่าหวังจะมีความสุขกันเลย ผีสำลีให้อาจารย์ดำและสุนทรฆ่ากันเอง สุนทรคว้าปืนสั้นจากกระเป๋าแล้วยิงเข้าที่หน้าอกของหมอผีแต่ทว่าอาจารย์ดำผู้มีวิชา ยิงแทงไม่เข้า ก็ไม่สะทกสะท้านกับกระสุนของเขาเลย เป็นสุนทรที่โดนเล่นงานด้วยร่างกายที่แข็งแรงกำยำแทน อาจารย์ดำชกต่อยไปที่ใบหน้าลำตัวของสุนทร แล้วใช้เท้ากระทืบเขาไม่ยั้ง มีดหมอที่ปักอยู่บนโต๊ะ ถูกหมอผีหยิบขึ้นมา ฟันเข้าที่หัวของสุนทร จนแบะเป็นสิ่งเสี่ยง ผีสำลีหัวเราะเยาะ ที่เห็นผัวเก่าถูกฆ่า ไม่นานเธอหันกลับมาที่อาจารย์ดำสายตาจ้องสู้กันอย่างดุเดือด อาจารย์ดำร่ายมนต์สะกดวิญญาณเธออีกครั้ง แต่ไม่เป็นผล เพราะระหว่างที่หมอผีร้ายเผลอสำลีได้เทน้ำมนต์และเอาเท้าเหยียบโต๊ะหมู่พิธีจนมนต์เสื่อมถอย จังหวะที่เขาตกใจ ผีเฮี้ยนใช้ค้อนปอนทุบเข้าที่หัวและหลังของหมอผีจนสะบักสะบอม เศษสมองไหลเยิ้มทะลักออกมาเป็นกอง ผีสำลี เอาแก้วน้ำนำเลือดสดๆของหมอผีดำ มาดื่มให้กลายเป็นวิญญาณปกติที่ไม่มีมนต์สะกด เธอมองศพของชายชั่วทั้งสองตายด้วยความสะใจ จับทั้งคู่มัดตัวรวมกัน แล้วพังโต๊ะหมู่พิธีทับร่างทั้งสองคน เทียนที่ถูกจุดอยู่ เผาไหม้บ้านไม้ทั้งหลัง ไปพร้อมกับอาจารย์ดำและสุนทรจนไหม้เกรียม สำลีตั้งใจกลับไปหาด้วง ชายชู้คนที่รักเธออย่างจริงใจ เป็นคนที่ไม่คิดจะทำร้ายเธอตั้งแต่แรก จนถึงวินาทีสุดท้าย แต่เมื่อด้วงได้เห็นสภาพของสำลีกลับไม่เหมือนหญิงสาวคนสวยที่เคยพบ เพราะสภาพของเธอเป็นดังศพที่ตาโบ และร่างพรุนไม่มีหัวใจ อย่างน่าสยดสยอง
พี่ดวง ฉันกลับมาแล้วจ้ะ รอฉันนานไหม
เฮ้ยสำลี นี่นี่นี่ นี่เองเป็นผีเหรอ โอ้ย ข้าอยู่กับเอง ข้าก็เป็นชู้กับผีเหรอเนี่ย ด้วงร้องลั่นกุมขมับหลับตา ร้องฟูมฟายจนสิ้นสติ
นี่พี่ไม่รักฉันเหมือนเดิมแล้วหรือ ฉันคิดว่าพี่จะไม่รังเกียจฉันเสียอีก สุดท้ายชีวิตของฉันก็ไม่มีใครรักจริงสักคน
จากที่เธอเชื่อใจว่าด้วงรักเธอแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นผีสำลี จิตใจเหี้ยมขึ้นมา เธอกระชากลากตัวด้วงไปที่หลุมศพของตนแล้วผลักร่างของเขา ลงไปกลบดินฝังให้ตายทั้งเป็น
พวกผู้ชายที่เห็นแก่ตัวทั้งหลาย มึงต้องจบชีวิต ด้วยน้ำมือของกู
วิญญาณของสำลีสิงสถิตเฝ้าศพตนอยู่บ้านหลังนั้น ไม่หนีไปไหน นานวันเข้าชาวบ้านผู้ชายที่ผ่านไปผ่านมายังคงพบวิญญาณสำลี ยืนอยู่ริมหน้าต่าง ยิ้มให้พวกเขาอยู่ร่ำไป จนทำให้ไม่มีใคร อยากไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านร้างแห่งนั้นอีกเลย